เจ้าคุณวัด สะเกต เออโดนจะโดนเขากล่าวหาเรื่องอะไรไม่รู้ยิงตัวตายเฉยเลย อืม เรื่องเกี่ยวกับเงิน เงิน สมเด็จ เงินทำศพสมเด็จเออ ไม่รู้ไปเอาปืนมาจากไหนเลยพระ แต่อีกหน่อยไม่แน่อีกหน่อยคงจะพกติดย่ามกันเยอะอยู่ อีกหน่อยมันน่าจะพกติดย่ามกันเยอะ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไป ฆ่าตัวตาย เป็นบาปหนัก ก็ฆ่ามนุษย์อะฆ่าสัตว์ เราจะติดนิสัยไปติดนิสัยไปเกิดที่ไหนเดี๋ยวมันหาเรื่องฆ่าตัวตายอีกแล้ว มีปัญหาอะไรเข้าฆ่าตัวตายอีกแล้วหนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายจิตใต้สำนึกมันจำไว้กรรม จำแม่น หนีปัญหา ฆ่าตัวตายวะ หลายองค์แล้วนั่นเนี่ย ผูกคอตายก็มี นี่ยิงยิงตัว ผูกคอตายนี่หลายองค์ หาทางออกเนี่ยมันคิดแล้วคิดเล่าคิดแล้วคิดเล่า มันถึงได้จำลึกเข้าไปฝังเข้าไปใต้ จิตสำนึก ไปเกิดใหม่เอาอีกแล้ว เจอปัญหาเข้ามาเอาแล้วจิตใต้สำนึกโผล่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยฆ่าตัวตายเถอะ เห็นเป็นวิธีแก้ปัญหาวิธีหนีปัญหา เนี่ยทั้งที่เป็นพระแต่ไม่ได้ไม่ค่อย ไม่รู้เรียนกันยังไง เรียนจนได้ยศได้ ศักดิ์อะไรขนาดนั้น ไม่จำ ไม่รู้ว่าเป็นจริง ไม่คิดว่าจะเป็นจริง ในตำราท่านก็บอกไว้ ฆ่าตัวเองแม้แต่ฆ่าตัวเองก็ตามเถอะ เป็นกรรมไม่ดี จะต้องไปรับผลไม่ดีนั้น มันหนีได้ที่ไหนละปัญหามันติดหัวใจไป ฆ่าร่างกายทิ้ง ปัญหาแล้วมันติดหัวใจไปแล้วไปเจอใหม่ข้างหน้านู่น ก็เห็นว่านี่เป็นตัวเราฆ่าทิ้งแล้วเปล่าแล้วก็หมดเรื่องหมดราวไป ความสำคัญว่าเป็นตัวเรา ที่ไหนล่ะ เออเป็นตัวเรามันก็จบเรื่องจริงๆอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ เรียนเฉยๆมันไม่มีประโยชน์ รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรียนไปท่องไป แต่ใจมันไม่เอาเนี่ยใจไม่ได้เชื่ออะไรเลย ว่าความเชื่อมันจะ ถูกต้องแม่นยำมันต้องประกอบด้วยปัญญาไปทั้งนั้น ไม่งั้นมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอความศรัทธาพุ่งพรวดขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันก็ตก มีปัญญาประกอบเข้าไปอืมมันมั่นคงศรัทธาเพราะอะไรเชื่อเพราะอะไร สักว่าเชื่อไป ตามๆกันเชื่อเพราะเหตุนั้นเพราะเหตุนี้มันไม่มั่นคงเลย เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์เชื่อหลวงปู่ ดูเอาเถอะเห็นไหมเห็นเห็นกับตัวอย่างเนี้ย อะไรมั่นคงที่ไหน ว่ามา มีไหมเหรอ น้อยจริงๆ ทำท่าศรัทธาตอนท่านเป็นอยู่ตอนอะไรต่ออะไรเงี้ยพอท่านล่วงไปแล้วเนี่ยหายไปแล้วศรัทธาหายไปแล้ว เขานับถือเขานับถือก็นับถือด้วยแต่ด้วยเพราะอะไรเหตุผลอะไร ไม่มีเหตุผลกับประกอบไงไม่มีสติปัญญาประกอบ ความเชื่อความศรัทธาค่อยๆลดลงลดลงจนกระทั่งดับไป นี่มันเรื่องธรรมดามันเป็นอย่างนี้เพราะนั้นต้องปลูกฝังมันหาวิธีปลูกฝังมันทำให้มันมั่นคง ปลูกฝังด้วยอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสัมมาทิฏฐิ เห็นให้ตรงเห็นให้ชอบ พระเจ้าแสดงธรรมจักร แสดงไปแสดงไปพระอาจารย์พระปัญจวัคคีย์ ไต่ตรองไปเรื่อย จิตใจสงบลงไปลงไปสติปัญญาเจริญขึ้น ฟังพระองค์แจกแจง ความสงบก็มีสติปัญญาก็เจริญขึ้นเจริญขึ้น เห็นตามจริงเห็นไปตามจริง พระเจ้าแสดงอะไรจริงไปตามนั้นใจมันยอมรับแล้ว ความเชื่อ เนี่ยความเชื่อตายขึ้นไปตายขึ้นไปเรื่อย ตายระดับขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น พระอัญญาโกณฑัญญะอย่างนั้นนะ อย่างกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง ธรรมดาเขามีอย่างนี้เท่านั้นเองทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมดาเกิดแล้วก็ดับมีธรรมดาอยู่อย่างนี้ไม่มีอะไรพิเศษเลยไม่มีอะไรผิดปกติ มีแต่ความเป็นธรรมดาธรรมดา สิ่งทั้งหมดเขาเป็นอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้ผู้ผิดมีอยู่ผู้เดียว ผู้จะไม่ยอมเป็นธรรมดาเนี่ย เนี่ยเกิดไอ้นั่นสิ่งที่น่าดีใจเกิดขึ้นมาก็ดีใจจริงๆไอ้สิ่งที่ไม่อยากให้ดับดับไปก็เสียใจจริงๆนี่มันไม่เคยธรรมดาเลยไอ้เขาดับไปเป็นธรรมดา เขาเกิดมาธรรมดา <coughs> เกิดมาเป็นธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี ไม่ได้ชักชวนให้ใครไปยินดียินร้ายอะไรทั้งนั้น ไอ้ตัวผู้ผู้ไปรู้ไปเห็นนี่ เห็นไม่ตรงความจริง มันเลยเดือดร้อนด้วยตัวเอง อ้าวสุขความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ความศรัทธาขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วไม่มีวันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ศรัทธาเชื่อประกอบด้วยปัญญาประกอบด้วยความรู้ความเห็นตามเป็นจริง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีก ธรรมดาเขามีอย่างนี้ผู้ผิดธรรมดามีอันเดียวแก้ไขที่นี่อันเดียวอันอื่นไม่ต้อง แก้ไขอันนี้ได้แล้วจบทุกจบทุกสิ่งทุกอย่าง นะเห็นความจริงไป โดยสติปัญญาของตัวท่านเอง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกมีแต่เดินไปสู่ความดับทุกข์สถานเดียว ศรัทธาตั้งแต่เปลือกเข้ามามาถึงศรัทธาปานกลางจนกระทั่งถึงแก่นของศรัทธา ศรัทธาเปลือกๆมันหลุดล่อนง่าย ศรัทธาปานกลางก็ยังไม่พอ ยังเปลี่ยนได้อีกนะ ศรัทธามันต้องขนาดนู้น ขนาดแก่นแล้วประกอบด้วย ความเห็นชอบ มันถึงไม่มีวันเปลี่ยนต้องเอาให้ถึงอย่างนั้น ไม่งั้นอะไรอะไรมันไม่มีแน่นอนสักอย่างเดียว เห็นกันอยู่ถมเถไปศรัทธาโอ้โหศรัทธาเหมือนจริงเหมือนจัง ที่ไหนได้ ผ่านไปไม่นานเลยเปลี่ยนไปแล้ว หายไปแล้วศรัทธาแล้วหายไปแล้ว ศึกษาไปดูใจตัวเองไป สังเกตกิริยาอาการของมันอันนี้มันจะพาเราไปเป็นทุกข์อะไรอีก อืมอ่ะไปไปไปเถอะ เมื่อวันนี้อากาศเพิ่งชั่วหน่อยนะเขาว่าจะมีฝนนั่นเนี่ย เย็นลงมาหน่อย อืมไปไปไปเถอะไป นี่อาบน้ำกี่ครั้งเนี่ย เออให้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ให้อยู่ได้ เออไปไป